สามารถทอดนึ่งแล้วก็ทอดสไตล์ญี่ปุ่น แต่มื้อนี้น้องวิวสินึ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหยังว่าติ นี่จ้า เกี๊ยวซ่าหมูจ้า คึดอยากจ้า ได้มาจากในห้างเด้อพี่น้องเด้อ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องวิวพาไปอุ่นกันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วมากินนำกันจ้า นึ่งเป็นเวลา 8 นาทีนะคะ เดี๋ยวครบ 8 นาทีน้องวิวพามาเบิ่งกันค่ะ มาจ้าพี่น้องจ๋า เสร็จแล้ว อันนี้ห่อหนึ่งได้ประมาณ 20 ชิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ลองซิมกันเบิ่ง แต่ว่าหอมเด้ น้ำจิ้มเพิ่นจะเป็นคล้ายๆ แบบซีอิ๊วอะ คล้ายๆ ซีอิ๊วขาวพี่น้อง ซีอิ๊วขาวอีหลี แต่ว่าไส้เพิ่นมีรสชาติเด้พี่น้อง บ่แม่นแบบเกี๊ยวจืดๆ เด้ เพิ่นสามารถทอดได้เด้อจ้ะพี่น้อง ทอดน่าจะแบบกรอบๆ แซ่บๆ เลย แต่ว่าน้องวิวย้านแตกก็เลยแบบนึ่งเอา แบบว่ากลัวบ่ชำนาญนะ ย้านมันแตกแล้วมันบ่เป็นตากิน ต้องให้เบิ่งไส้พี่น้องเห็นบ่ ไส้เป็นไส้หมูบด ไส้เพิ่นก็เค็มๆ แมงอีหยังเนี่ย แซ่บค่ะ ข้าวเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามีกระเทียมเจียวโรยนี่แบบสุดยอดเลย มีบ่ว่าแล้วกัน มีอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึงด้วยค่ะ กระเทียมเจียวที่แบบพันปี ขออนุญาตบ่โรยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกินบ่หมดมันสิบูด มันสิเสีย เอาไว้กองไว้ เทไว้บ่อนนี้เอา กระเทียมเจียวพันปี เนี่ย เด็ดเลยบัดนี้ เอาจิ้มเอา ปานน้ำจิ้ม อุ้ย คักเลยอ่ะบัดนี้ หอม พอกันเด้อพี่น้องเด้อ อยากอยู่แล้ว เพราะว่ามื้อเช้านี่แบบกินข้าวไปหลาย แบบข้าวเที่ยงกินได้บ่หลาย เดี๋ยวสิไปกินส้มตำบักหุ่งต่อค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ